สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพามาอัปเดตค่ะ ต้นมะระจีนนะคะที่ปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่วันที่สามกุมภานะคะ ตอนนี้นะคะปลูกได้หนึ่งเดือนแล้วค่ะ ติดผลแล้วนะคะ มะระจีนนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ ก่อนปลูกนะคะ หมักดินนะคะ ก่อนหนึ่งเดือนค่ะ ด้วยปุ๋ยคอกนะคะ ด้วยเศษใบไม้แห้งนะคะ รดน้ำนะคะ ทุกวันค่ะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ ตอนเช้าค่ะ ทำค้างนะคะ ให้มะระนะคะเลื้อยนะคะ มะระนะคะ ทานกับเมนูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระค่ะ นำไปต้มจืดนะคะ ทานกับเมนูลาบ เมนูส้มตำนะคะ ก็อร่อยเช่นเดียวกันค่ะ เป็นมะระที่ปลูกเองนะคะ ไร้สารพิษค่ะ ยอดนะคะ สามารถนำไปลวกนะคะ ทานกับน้ำพริกนะคะ อร่อยค่ะ มะระนะคะ มีรสชาติขมนะคะ มีสารอาหารนะคะ หลายชนิดเลยค่ะ ทานผักนะคะ ที่เราปลูกเองนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ดอกมะระนะคะ จะมีสีเหลืองค่ะ นี่นะคะ ทำค้างนะคะ ให้ให้ยอดของเขานะคะ เลื้อยนะคะ ปลูกไม่นานค่ะ มะระนะคะ ก็จะให้ผลผลิตค่ะ ปลูกได้ตลอดทั้งปีนะคะ ปลูกในบริเวณนะคะ ที่แดดส่องถึงค่ะ ปลูกไม่กี่ต้นนะคะ สามสี่ ต้นนะคะ ก็สามารถนะคะ เก็บมะระนะคะ มีมะระนะคะ ไว้ทานนะคะ ในครัวเรือนนะคะ นานหลายเดือนเลยค่ะ ไม่ว่าจะทานสุกนะคะ หรือว่าทานดิบก็ได้ค่ะ ก่อนทานผักนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ มะระจีนค่ะ ทำอาหารได้หลากหลายเมนูค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ